ำบุญการให้ที่สูงที่สุดก็คือให้การให้ชีวิตของเรา คือสูงกว่าการให้วัตถุสิ่งของ สูงกว่าให้อภัยทาน สูงกว่าการให้ความรู้ ให้ชีวิตเพื่อเป็นพุทธบูชาเหมือนพระเทวทัต ถึงแม้จะทำกรรมหนักมาก เรียกว่าอนันตริยกรรม วาระบั้นปลายชีวิตสำนึกผิด ให้ลูกศิษย์หามมาเพราะเดินไม่ได้ เพื่อขอขมาแล้วไม่มีอะไรบูชาแล้ว ต้องตั้งสัจจะอธิษฐานและเปล่งพระวและเปล่งวาจา ให้ชีวิตเป็นพุทธบูชา หมายถึงไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งแล้ว มีแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวในโลกทั้งหลาย ตั้งสัจจะก่อนที่จะถูกธรณีสูบตาย ผลของการสัจจะอธิษฐานเมื่อพ้นจากนรกแล้ว ในอนาคต ต่อไปเทวทัตจะได้ตรัสรู้เป็นปัจเจกพุทธะ นี่คือผลของสัจจะอธิษฐาน ที่พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้ด้วยสัพพัญญุตญาณ ที่นำมากล่าวแสดงเพื่อเห็นคุณค่าของสัจจะคือความจริงใจนั่นเอง การพิจารณากายในกายคือต้องหาที่ตั้งของใจให้ได้เสียก่อน เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาวนา คำว่าภาวนาแปลว่าทำให้เจริญทางใจ ส่วนคำว่าพัฒนาแปลว่าทำให้เจริญทางวัตถุ การที่เราได้ทำบุญกับพระอรหันต์นั้นเรียกว่าทักขิณวิสุทธทีปนัตถะ แปลว่าผลอันเกิดจากผู้รับที่บริสุทธิ์เป็นที่ตั้ง ครั้งสมัยพุทธกาลพระอรหันต์นั้นมีมาก ใครเกิดในยุคนั้นนับว่าเป็นโชคดี แต่ปัจจุบันนี้คิดว่าพระอรหันต์ อาจจะไม่มีก็ได้หรือมีเราก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่ได้ผลแต่ก็ไม่ได้ไร้ผลไปเสียทีเดียว ท่านใช้คำว่าโลกะสมติอปหานถะ แปลความว่า รับรองโลกิยะที่แสดงว่าทำดีได้ดีทำชั่วดีชั่ว ยังเป็นสัจธรรมปรากฏให้เราเห็นอยู่ คำว่ามหากุศลแปลว่ากุศลอันยิ่งใหญ่ เป็นเหตุให้เกิดผลเรียกว่ามหากุศลวิบาก วิบากศัพท์นี้มาจากคำว่าวิปากะ แปลว่าผลที่ได้รับนั่นเอง กุศลท่านแบ่งเป็นสี่ระดับคือ 1. กามาวจรกุศล กุศลระดับกามาวจร อย่างนี้ต้องท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดในชั้นกามาวจร เกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาทั้งหกบ้าง กุศลอีกอย่างหนึ่งเรียกว่ารูปาวจรกุศล กุศลต้องท่องเที่ยวเวียนเกิดเวียนตาย เป็นรูปภพ16อีกอย่างหนึ่งเป็นอรูปาวจรกุศล กุศลท่องเที่ยวทำให้เกิดเป็นอรูปภพ4ส่วนโลกุตระกุศล กุศลเหนือโลกที่จะนำไปสู่มรรคผลนิพพาน กุศลอย่างนี้เกิดแล้วทำลายภพชาติไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะทำลายมหาภูตรูปทั้งสี่ อีกท่านหนึ่งที่จะต้องกล่าวเป็นแบบอย่างของผู้ได้สมเจตนาจากการอธิษฐานก็คือท่านอนาถะ เป็นผู้สร้างวัดพระเชตวันแห่งเมืองสาวัตถี วัดพระเชตวันนั้นเป็นวัดที่พระพุทธเจ้าอยู่จำพรรษาถึง19พรรษา วัดของนางวิสาขาเรียกว่าวัดดอกไม้หรือวัดบุพาราม พระพุทธเจ้าจำพรรษาถึง6พรรษารวมพุทธเจ้าจำพรรษาในเมืองสาวัตถี ในจำนวน25พรรษา ในจำนวน45พรรษาที่มีพระชนมาชีพอยู่ ฉะนั้นความเป็นไปของพุทธศาสนาจึงเกิดมาจาก เมืองสาวัตถีเป็นส่วนใหญ่ อนาถะท่านเป็นอริยบุคคลโสดาและต่อมาเกิดจนมากเพราะมีเงินทำบุญหมด ถูกเขาโกงบ้างก็มากมายเพราะท่านเป็นพ่อค้าพาณิชย์ แต่ครั้นต่อมาอธิษฐานจิต เอาทรัพย์ปรากฏว่าร่ำรวยมากกว่าเดิมเพราะบุญ และเพราะเทวดาช่วยให้เป็นไปอีกประการหนึ่ง ท่านย้ำว่าที่นี่หมายถึงที่ตรงนี้ไม่เรียไรไม่แจกซอง เราหวังผลไม่ได้หวังภาพ เราเป็นพุทธศาสนิกชนต้องช่วยกันรักษาพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติ และก็ปฏิบัติอย่างมีความสุขและไม่ลำบากด้วยวิธีการเข้าถึงพุทธานุภาพ ต้องทำความเข้าใจอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของโลกมนุษย์ เรามีกาย กายเราก็เหมือนรถต้องรักษาต้องสวย ให้สวยอยู่เสมอเป็นธรรมชาติ ถ้าเรามีกายหรือเรามีรถไม่รักษาไม่ตกแต่งให้สวยงาม ก็จะกลายเป็นว่าร่างกายไร้ค่า หรือมีรถไร้ค่า ฉะนั้นการปฏิบัติจึงไม่เกี่ยวกับการแต่งตัว ว่าไม่ดี ฉะนั้นต้องแต่งไปตามอัตภาพ การเป็นอยู่ชีวิตประจำวันก็เป็นไปตามธรรมชาติของโลก อย่าคิดว่าต้องแต่งตัวปอนๆเดินช้าๆพูดช้าๆอะไรทำนองนั้น ทำให้เป็นธรรมชาติธรรมดา ที่นี่จึงแนะนำการนั่งตามสบาย เพื่อให้เกิดความสะดวกโดยไม่ทรมานสังขารตนเอง เมื่อเราปฏิบัติเข้าถึงกายในได้กิเลสตัณหาก็จะหมดไปเองโดยไม่ต้องตั้งกฎเกณฑ์กับตัวเราว่าต้องละต้องละ เมื่อละไม่ได้ก็เพิ่มทุกข์อีก การปฏิบัติก็เปรียบเหมือนการเดินขึ้นภูเขาต้องเมื่อยต้องเหนื่อยเป็นธรรมดา และเมื่อขึ้นได้แล้วก็จะหายเมื่อยหายเหนื่อยไปเอง อาจารย์ของเราคือพุทธเจ้าจำไว้ คำว่ากุศลก็คือผลของบุญ สมาธิคือต้นบุญของการทำบุญมีสองชนิด คือทำด้วยตนเอง อย่างหนึ่งและเชิญชวนให้ผู้อื่นทำด้วย เปรียบเหมือนการตอกตะปู100ถ้าเราทำเองต้องตอก100ครั้ง แต่ให้ผู้อื่นตอกด้วยและตอกพร้อมกัน100ตัวทุกคนจะตอกครั้งเดียว และผลออกมาก็เป็น100เปรียบเสมือนว่าคล้ายยิงนกครั้งเดียวได้100ตัว บุญสำเร็จได้ด้วยการอนุโมทนา เกิดได้เฉพาะโอปปาติกะคือเทวดา มีเรื่องกล่าวไว้ว่าวันทิพย์หรือวันเทพก็คือวันพระ8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำ มีเทวดาเรียกว่าท้าวจตุโลกบาล คือท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์และท้าวโกเวน ทั้งสี่นี้อีกชื่อหนึ่งเรียกว่าท้าวจตุมมหาราชิกา มีหน้าที่รักษาคุ้มครองโลกมนุษย์ด้วย ทั้งสี่ท่านนี้เป็นลูกน้องของพระอินทร์คือท้าวสักกะเป็นจอมเทพแห่งดาวดึงส์ ฉะนั้นวันพระ8ค่ำท่านท้าวทั้งสี่จะบัญชาให้โอรสราชโอรสและอมาตย์มาดูโลกมนุษย์ตรวจความประพฤติทางกายวาจาใจ ของมนุษย์ว่า ยังยึดมั่นในการประกอบกุศลกรรมกันอยู่หรือไม่มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนากันอยู่หรือไม่ ยังเคารพพ่อแม่เคารพผู้ใหญ่ในวงตระกูลกันอยู่หรือไม่ ส่วนวันพระใหญ่คือ14ค่ำ15ค่ำ ท่านท้าวจตุโลกบาลจะตรวจดูด้วยตนเอง แล้วนำความประพฤติ พฤติกรรมของมนุษย์เข้าสู่เทวสภาณสถานที่แห่งนั้นเรียกว่า สภาสุธรรมา ถ้าได้ทราบเห็น มากับตาว่ามนุษย์ก็เป็นญาติของเรา ยังยินดีประกอบการกุศลทั้งปวง เทวดาทั้งหลายก็จะอนุโมทนาบุญว่าโอ้หนออีกไม่ช้าสมาชิกของเราก็จะเพิ่มขึ้น ทำให้เทวสถานเจริญรุ่งเรืองเพราะมีคนดีมาเกิด แต่ตรงกันข้ามมนุษย์ต่างละทิ้งความดีมัวเมาประมาทไม่ใส่ใจประกอบการกุศล เขาเหล่านั้นก็จะพากันไปเกิดในอบายมีนรกเป็นต้น ก็เกิดสังเวชสลดใจว่าโอ้หนอ